สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเด็กสแกนหุ้น
สวัสดีครับเด็กสแกนหุ้น วันนี้มีหุ้นมาวิเคราะห์กันทั้งหมดกี่ตัวครับ
สองตัวครับ
ตัวแรกที่จะมาวิเคราะห์กันในวันนี้คือหุ้นอะไรครับ
BLA ครับ
เอ๊ะเด็กสแกนหุ้นครับ อธิบายถึงความน่าสนใจของหุ้น BLA หน่อยครับ
ความน่าสนใจของหุ้น BLA เพราะว่า BLA เป็นหนึ่งในหุ้นที่คาดว่ามีแนวโน้มจะได้เข้าเซ็ตห้าสิบด้วยครับ อย่างแรก สอง ก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดกันแล้วครับ อาร์ เอส ไอ ก็เกิน ห้าสิบ แล้วก็ยังไม่ overbought ครับ แล้วก็ volume เข้าซื้อก็ เข้าซื้อ volume เข้าซื้อในเข้าซื้อเยอะมากครับในสัปดาห์นี้
โอ้ก็คือโดยรวมก็ดูเป็นหุ้นขาขึ้นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ
ครับแล้วก็ราคาหุ้นก็อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นเลยด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เอ๊ะถ้าสมมุติอย่างนี้ผมอยากได้หุ้น BLA แนวรับแนวต้านของหุ้น BLA อยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับ
แนวรับอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า ครับ แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ
โอ้ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ครับ
เอ๊ะแล้วหุ้นตัวต่อไปที่จะมาวิเคราะห์กันคือหุ้นอะไรครับ
ติดล้อครับ
เออผมเห็นหุ้นติดล้อนะครับ ผมก็อยากจะถามว่าทำไมถึงสนใจในตัวหุ้นติดล้อครับ
ติดล้อเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด จะมีการจ่ายปันผล แล้วก็การเพิ่มทุนของหุ้นด้วยครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่งตัดกันเป็นจุดแรกด้วยครับ อาร์ เอส ไอ ก็เกิน ห้าสิบ แล้วก็ยังไม่ overbought หักหัวขึ้นด้วยครับ แล้วก็ราคาหุ้นอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ A ทุกเส้นยกเว้นเส้น สองร้อย ครับ
เอ๊ะถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่สัญญาณทางเทคนิคสื่อว่าเป็นหุ้นขาขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ราคาก็ปรับตัวลงมาจากช่วงแบบวันแรกที่เข้ามาหลัง ไอ พี โอ เยอะพอสมควรแล้วด้วยครับ
ใช่ครับผมสังเกตว่าราคาลงเยอะเลยนะครับ
ครับ
แล้วผมสังเกตเส้น อี เอ็ม เอ เส้นไหนกำลังจะตัดกับเส้นไหนนะครับ
ก็ตอนนี้ ยี่สิบ ใกล้ก็ ก็เริ่มเริ่มเบี่ยงแล้วครับ ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ยังย่ำกันอยู่ครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะเบี่ยงขึ้นไปตัดกันได้ครับ
ก็จะออกดูออกว่าจะเป็นหุ้นขาขึ้นเต็มตัวแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อย่างนี้ติดล้อมีแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับ
แนวรับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ครับ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า ครับ
โอ้ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึงที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ
ครับ วันนี้ขอจบการส่องเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พี่ๆโชคดีในการลงทุนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ